ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากเอาตู้ผมชอบ skin นี้มากเลย เอาตู้ไข่ก่อนแล้วกันนะครับ รอบนี้เนี่ยเรามี2 skin epic แล้วก็ถั่วที่ผมมีเนี่ย ผมแบบเหลือน้อยมากก็คือถั่วเนี่ยพอแลกสำหรับ skin มีลุงอันเดียวเท่านั้น ฉะนั้นที่เหลือเนี่ยเราอาจจะต้องสุ่มหนักหน่อยนะคลิปนี้นะครับ หรืออาจจะไม่หนักก็ได้ดวงดีเกินไปเลย <laughs> เฮ้ยหน้ามันเปลี่ยนไปป่าวะหรือเหมือนเดิมทำไมผมรู้สึกไม่คุ้นเลยวะ เฮ้ หรือว่าเหมือนเดิมว่าแต่ผมเมากาวเองไม่ได้สุ่มตู้ skin เยลลี่นานนะครับ อุ้ย เอาวะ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  let's go come on อุ้ยยังไม่มาเว้ย รอบแรกมาเองก็ดุเกินนะครับ ปั๊บ ไอ้ skin คุกกี้เนี่ยไม่เท่าไหร่นะ ไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะรอดไปหลาย patch เพราะว่าดาวเกลือผมเยอะ แต่ไอ้ skin เยลลี่เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอจริงๆนะครับ ไอ้ลุงเนี่ยข้ามไปได้เลย เอาวะ ธรรมดา โอ้ยมีชมพูทั้งสองอันจะไม่น่าตู้ซะหน่อยเหรอวะ มันจะใจร้ายเกิน โอ้โห ใจร้ายจริงๆ อันนี้แหละของแท้ ยากของแท้ มา ชึบ ไป โอ้ย เยลลี่ธรรมดาเหรอ ผมว่ามานะครับ โอ้ย อะไรวะ นี่ผมซัดมันรัวเลยนะ แบบเรารู้เลยว่าเราได้สุ่มมันเยอะแน่นะครับ แต่มันจะไม่ออกซะหน่อยเหรอ เอ้ย นี่แหละ ออกมียักษ์ทีเดียวก็จบแล้วนะ ประหยัดได้เยอะเลยอ่ะ โอ้ย ไม่มาสักทีอ่ะ โอ้ย ข้ามไปอีกตู้ดีกว่า หรือว่าไอ้ skin ไข่ไม่ถูกกับเราวะ นะครับ นี่สุ่มไปขึ้นมา100กว่าถั่วแล้วยังไม่ได้เลยหน้าตู้นี่นะครับ แต่รอบนี้รู้สึกมีลางว่ามันโดนผมโดนมันดูดเยอะแน่เลยว่ะ นะครับ มา เอ้ยจึ๊บโอ้ยเยลลี่ธรรมดานะครับ มา come on โอ้โห หายไปเลยอ่ะ ผมว่ารอบนี้ซ้ำแน่เลยว่ะ เมื่อกี้ผมตามผมเห็น โอ้โห เมื่อกี้ผมจะบอกว่าตามผมเห็นถั่วมันขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ เอาวะอ่ะเบาๆก่อน มันจะซ้ำหมดเลย3อันก็ใจร้ายเกินไปนะ4อันอ่ะ โอ้ อย่าบอกนะว่า โอ้ย ไม่เอานะอันเนี้ย โอ้โห4อันแม่งใจร้ายมากเลยอ่ะ อ่ะ ไป โอ้ยฟ้าล้วนเลยเหรอรอบเนี้ย ฟ้าล้วนเลย เฮ้ย หน้าตู้ไม่โผล่เลยนะ ผมสุ่มจนมันขึ้นมาเป็น600แล้วนะ ยังไม่ได้เลยสักอันนะครับ เราเอาครบอยู่แล้วทั้ง2อันนะครับ คลิปนี้เฮ้ย legend มีครบหมดแล้วเฮ้ยแต่ skin เยลลี่ legend นี่มันไม่ได้ มานานมากเลยนะ ล่าสุดมันของอะไรวะ ของพูดคีหรือดอกบัววะไม่มั่นใจอันไหนมาก่อนมาหลังนะครับ น่าจะพูดคีมาก่อนแล้วก็ดอกบัว ซึ่งมันก็หายไปนานมาก เพราะว่าหลังจากดอกบัวเนี่ยมันจะเป็น legend ตัวใหม่ทั้งนั้นแล้ว มันจะมี ผงน้ำตาลไซลิทอนใช่ไหม แล้วก็ไอ เจ้าแห่งทะเลลึกผมไม่มั่นใจว่ามาก่อนดอกบัวหรือหลังดอกบัวนี้จำไม่ได้แล้วนะครับ แต่คือเอาเป็นว่าที่ผมจะสื่อคือตั้งแต่ดอกบัวมาก็ไม่มี skin เยลลี่ legend อีกเลย ดีไม่ดีไม่รู้นะ แต่ skin legend มันก็แลกได้โอ้ยมาแล้วหนึ่งถังหูลู่หมีใหญ่อีกสักอันหนึ่งไปถังโอ้ย very good มากลับไปตู้แรกต่อเลยถึงเวลาใช้ลูกบาศก์นะครับ มาผมมีอยู่190,000มันไม่คงไม่เล่นผมหมดตัวหรอกมันก็แลกได้นะครับ เอาเท่าที่ไหวแล้วกันโอ้ย มาเร็วมาเร็ว เมื่อกี้มา combo โอ้ยมีน้ำแข็งธรรมดามาสองอันนี้โอ้ยโอ้ย มีแปลงมีเหลืองก่อน ไม่มาเว้ยมีฟ้า โอ้ย เฮ้ยตู้ไข่มันเยอะแล้วเรากดตู้ไข่ไปก็เยอะนะช่วงแรกโอ้โห อุ้ย ไปออกตู้ <laughs> อันยังดีมันไม่มีไปออกตู้ข้างๆแทนอะไรวะ สุ่มก็ไม่ผิดตู้นะ เอ้ยเอาว่ารอบนี้ อุ้ยเอาว่าผมว่ามีสักอันหนึ่งนะ ปึ๊บ มาผมว่าหมีเหลืองอะหน้าตู้นี้นี่แหละโอ้ย ไปออกแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้นะครับ เฮ้ยไอเซตตัวนี้ผมโอ้โห เอาวะ ถั่วเยอะๆถั่วเยอะๆเนี่ยแหละหน้าตู้ โอ้โห ไอ้ skin เยลลี่อันนี้มันชื่อเซตอะไรวะผมลืมชื่อมาเลยไม่เคยเจอเลย ไข่ต้มแช่บ่อออนเซ็น คุกกี้ไข่ปิ้งกับ skin ไข่ต้มนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ รอบที่หนึ่ง let's go come on ไม่มาเว้ยรอบที่สอง let's go come on ต่อครับ โอ้ยากแทนแล้ว skin เจลลี่นะ หมดโอ้ย อ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหข้ามไปเลยมีหมดแล้วโอ้ยแต่ได้ถั่วอย่างเยอะ ต่อครับ นี่คือสุ่มแบบสุ่มเหมือนโหดเหมือนโกรธใครมา เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบมา โกรธที่มันไม่ออกเนี่ยตอนเนี้ยมาเร็วสักอันหนึ่งอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันจริงจังไหมเนี่ยในตู้นี้มันไม่ออกเลยวะ มันไปอยู่ไหนหมดอ่ะ เฮ้ยเอาวะ let's go เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดเป็นเล่น ไม่มาจริงเหรอตู้เนี้ย สักอันหนึ่งก็ไม่มาเลยตอนนี้ประเด็นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันแปลกๆปะวะ มันแปลกๆปะวะ มันไม่มาเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่ามัน ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ทางแล้วนะ โอ้โห เฮ้ยผมว่าตู้นี้ผมแลกมันดีกว่าไปเนี่ยมันไม่มาเลยว่ะ โอ้โห Let's go ครับโอ้ย ไม่มาจริงเหรอ เฮ้ย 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 มันจะหลุด มันหลุดเลยหรือมันยากปกติอย่างนี้อยู่แล้ววะ โอ้ มาแล้วครับมอนนะครับผม เอาวะ ถ้าออกรอบนี้ออก3สีผมแบบว่าปล่อยวาง โอ้โห แม่งไม่3สีแล้ว สีที่2เฮ้ย สีที่3เอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย ผมคาใจมากเลยนะ หรือว่าเราช่างแม่งตู้นี้แม่งไม่ออกว่ะ ยากจังอ่ะ มาสักอันนึงหน่อยเร็ว กว่าจะมา ว่ามันเปิดทรงมาแล้วนะครับ คือแบบว่าเสียเวลาตู้นี้เยอะไปหรือว่าไปตู้ข้างๆเลยวะ <laughs> ถ้ารอบนี้ไม่ออกอีกนะ ผมไปตู้ข้างๆแล้ว ไอ้ตู้นี้ผมจะจบด้วยการแลกเอาละมั้งเนี่ย มา ออกไหม ออกไหม โอเค ไปตู้ข้างๆ ตู้นี้ผมไม่เอาแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวแลกเอาตู้นั้น โอ้โห มันไม่ออกเลยว่ะ ตู้ ไม่ใช่อันนี้รอบแรกมาออกเลยนะ ไข่ต้มคุง ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ตู้ไข่นี่หว่า อันนี้มันถังหูลูก นี่ อันนี้อย่างน้อยมันออกหน้าตู้ถึงมันจะซ้ำมา แต่มันหน้าตู้อ่ะ ถังหูลู่รอบเดียว รอบแรกมาเลย ไอ้ตู้ไข่ไม่มาสักที เอาวะ อันนี้น่าจะมีหมดแล้วป่ะ ยังไม่ใช่ออกของไข่นะ อ่ะ let's go เอ้ย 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 มีชมพู3บ้านเนี่ยมันต้องมาแล้ว เฮ้ย เรามียังวะถังหูลู่ชมพู โอ้โห ไอ้ลูกกลมอันนี้เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้ โอ้ อันนี้ใจร้ายเกินไปแล้วไม่มาเลยวะโอ้ย แลกหมดเลยเดี๋ยวไปขออีกสักอันหนึ่งที่มันไม่ซ้ำแล้วกันว่ะผมว่ารอบนี้ผมเกลือแน่เลย มีความรู้สึกเค็มๆ เฮ้ย เอ้ย อุ้ย หมีใหญ่เรามีแล้วนี่ เอาออกแล้วไม่ใช่ ถ้าออกไม่ได้ดีใจอะไรเลย มันซ้ำอ่ะ ออกตู้ข้างไหม โอ้โห โอ้โห อ่ะ ผมจะให้โอกาสมันอีกรอบหนึ่ง มันใจอ่อนนะครับ มาเร็วลูกพี่ เอ้ย เอ้ย มีลุง มีลุง ยังถ้ามาตอนนี้ยังทันนะครับ มาตอนนี้ยังทันนะครับ โห ผม โอ้ย โอ้ ผมแลกดีกว่าวะ แม่งเปลืองจัดนะครับ แลก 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 น่าจะพอนะ พอ สบาย เหลือๆ สุ่มไปตั้งเยอะนะครับ ครบเซต เดี๋ยวตัว skin เยลลี่เนี่ย น่าจะได้เห็นในคลิป Breakout สุ่มใน SunnyLiu ช่องสำรองนะ แต่ไม่รู้ว่าจะ น่าจะได้ใช้ทีก็ Breakout season ใหม่เลยมั้งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีของเดิมที่อ่านไว้มันเป็นของซีซั่นเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวพอดีพอดีเป๊ะๆเลยนะ ยากจริงๆ skin เยลลี่นะครับ ยากตลอดไม่เคยง่ายสำหรับผมเลยว่ะ น้อยมากที่จะง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ